กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะบ๊ายบายนะหนึ่งสองสามโอเค หัวใจ mini heart เลยจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเธอเดบิวต์แล้วอะเนาะจากแบบ เก่งเวอร์มาก
เปลี่ยน act ไป ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้
แอคไปเรื่อยๆเออ
เอาหลังพิงกันบ้าง ไม่มองกล้องบ้าง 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 โอเค สักครู่ครับวิดีโอนะครับเดี๋ยวเหลือแยกเดี่ยว
อ่ะท่าที่หนึ่งอ้าว ท่าที่หนึ่งเอาใครก่อนอ่ะ
วิดีโอนะครับเร่งวิดีโอหน่อยนะลูก
เอาออโต้ก่อนไหม เออวิดีโอเอาเคลื่อนไหวนะจ๊ะโต้จ๋าลุงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสองสามสามสวัสดีจ้าเออ เอาโต้ก่อน เออ เออ ลองดูกล้องนี้ด้วย กล้องพี่สิ
ผมจะให้ลากไปแล้วหนึ่งสองสามไม่มองกล้องลูกหนึ่งสองสาม
ไม่มองกล้องจ้ะ
ครับวิดีโอครับ
เรา ทำแบบ
ครึ่งตัวนะครับหนึ่งสอง
หนุ่มแว่นเด็กน้อย
หนูขยับซ้ายมือก้าวหนึ่งสิ จากหนึ่งสองไม่มองกล้องลูก วิดีโอนะครับ
เคลื่อนไหวเลยลูกเคลื่อนไหวนะจ๊ะจ้า วิดีโอไม่นิ่งนะจ๊ะ ได้ไหม
เท่ๆนะจับมือจับคางอะไรได้ครับ ทำรูปหัวใจลงทำรูปหัวใจหน่อยทำรูปหัวใจมาหน่อย ขอบคุณมากครับ